สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูขนมไทยมานำเสนอเพื่อนๆกันค่ะ ขนมไทยที่เราจะทำวันนี้นะคะ เป็นขนมไทยที่ทำมาจากผลไม้ของไทยค่ะ ผลไม้ชนิดนี้เนี่ยมีความหวานหอม ทานง่ายแล้วก็ทำให้เราขับถ่ายได้ง่ายด้วยนะคะ ที่สำคัญหาซื้อได้ง่ายแล้วก็ราคาถูกค่ะ นั่นก็คือกล้วยน้ำว้านั่นเอง และเมนูที่เราจะทำก็คือขนมกล้วยค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้า สี่ ลูก เป็นลูกที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ แป้งข้าวเจ้า ห้าสิบ กรัมค่ะ แป้งเท้ายายม่อม ยี่สิบห้า กรัม แป้งมัน ยี่สิบห้า กรัมค่ะ หัวกะทิ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็มะพร้าวขูดเส้นเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เท่าๆกันก็คือจะแบ่งไว้สำหรับโรยหน้าแล้วก็ใส่ในตัวขนมนะคะ อย่างละ แปดสิบ กรัมค่ะ แล้วก็สุดท้ายน้ำตาลทราย หกสิบ กรัม อันนี้เป็นสูตรหวานน้อย ถ้าชอบหวานมากเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาเริ่มจากการขูดมะพร้าวให้ดูกันก่อนนะคะ บางคนขูดไม่เป็นเนี่ยมะพร้าวก็จะออกมาไม่เป็นเส้นที่แบบว่าเรียวสวยเล็กนะคะ ถ้าเราใช้แรงขูดหนักเกินไปเนี่ยตัวเส้นมะพร้าวของเราจะออกมาเป็นแพนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราใช้ เอ่อ ความ เบาเกินไปเนี่ยตัวเส้นก็จะออกมาเป็น เอ่อ เป็นขุยๆเล็กๆดูไม่น่ารับประทานนะคะ เราก็ต้องใช้แรงที่พอดีพอดี ขูดเขาออกมาระวังอย่าให้ติดเปลือกก็จะได้เส้นมะพร้าวที่เป็นเส้นเรียวๆสวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะไม่มีความดำด่างของเปลือกติดมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาขูดก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ เมื่อเราขูดมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมาเริ่มทำตัวขนมกันค่ะ ปอกกล้วยนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมแล้วจากนั้นก็ใช้มือหรือว่าใครจะใช้ส้อมก็ได้นะคะ บีบบี้ให้กล้วยของเราเนี่ย เอ่อ มีความละเอียดดีนะคะ ถ้าหากว่าชอบให้ละเอียดมากก็บีบให้เละแบบ ไม่ ไม่มีชิ้นอยู่เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบรสสัมผัสที่แบบว่ามีความมีกล้วยเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ยก็สามารถ เอ่อ ขยำให้อยู่ในขนาดที่พอดีที่จะรับประทานได้นะคะ เมื่อเราขยำจนกล้วยเละดีแล้วเนี่ยเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้า แล้วก็แป้งมันลงไปค่ะ แล้วจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าหากว่าชอบหวานมากก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะคะ บางคนจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบค่ะ ถ้าใช้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยก็จะมีความหอมกว่าน้ำตาลทรายนะคะ หลังจากใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็ใช้มือเนี่ยค่ะนวดให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยละลายเข้ากันดีนะคะ ต้องระวังในเรื่องของแป้งเท้านิดนึง เพราะว่าแป้งเท้าเนี่ยเขาจะมีความเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่แล้วก็ค่อนข้างแข็ง เพราะฉะนั้นก็อยากให้ เอ่อ นวดให้ละเอียดเนียนกันไปเลยนะคะ อันนี้เนี่ยแป้งเท้าก็ยังไม่ได้ละลายดีขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยจะใส่กะทิลงไปค่ะ หลังจากใส่กะทิแล้วเนี่ยเราต้องนวดจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยจะเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันเนียนๆเลยนะคะ เมื่อแป้งละลายดีไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวขูดลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวแป้งขนมกล้วยของเราเนี่ยไปหยอดใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ใครจะใช้เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เดียวก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำแบบเราก็ได้ค่ะ เราจะใส่ถ้วยฟอยล์ อันนี้ทำได้ประมาณ สาม ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ ใส่ตัวแป้งลงไปให้เกือบเต็มถ้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะต้อง เอ่อ คำนวณเว้นไว้ในส่วนที่เราจะแต่งหน้าด้วยกล้วย แล้วก็โรยหน้าด้วยมะพร้าวเอาไว้ด้วยนะคะ หลังจากเทใส่พิมพ์แล้วนะคะ เราก็จะเคาะพิมพ์เพื่อไล่อากาศด้านล่างค่ะ เคาะให้เขาแน่นๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาแต่งหน้าขนมกล้วยของเราด้วยกล้วยน้ำว้าหั่นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากแต่งหน้าก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมนำเขาไปนึ่งได้เลยค่ะ ตั้งหม้อหรือว่าตั้งลังถึงหรือว่าซึ้งเนี่ยสำหรับนึ่งขนมกล้วยนะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งหม้อแล้วก็ตั้งไฟปานกลางจนกว่าน้ำของเราเนี่ยจะเดือดดีนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะวาง ตัวซึ้งที่มีขนมกล้วยของเราลงไปค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ นึ่งด้วยไฟปานกลางแบบนี้ค่ะ และเมื่อนึ่งครบ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะเปิดฝาออก ในขั้นตอนนี้เนี่ยต้องระวังไอน้ำที่ติดอยู่บนฝาด้วยนะคะ อย่าให้เขาลงลงไปในหน้าขนมนะ แล้วเราก็จะนำมะพร้าวส่วนที่เราแบ่งเอาไว้อีก แปดสิบ กรัมเนี่ยไปคลุกกับเกลือเล็กน้อย แล้วก็นำมาโรยบนหน้าขนมกล้วยของเราแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่อยากแต่งหน้าในขั้นตอนนี้เนี่ยก็สามารถข้ามไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาอบตัวขนมของเราต่ออีก ห้า นาทีค่ะ เมื่อครบ ห้า นาทีเนี่ยเราก็เปิดฝาแล้วก็พักเขาเอาไว้ให้อุ่นลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยนำไปจัดเสิร์ฟค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมกล้วยของเราในวันนี้ สำหรับเราเนี่ยเมนูขนมกล้วยถือเป็นเมนูขนมไทยที่ทำง่ายแล้วก็ทานง่ายนะคะ รสชาติของเขาก็จะมีความหวานมันกลมกล่อมของทั้งกล้วยแล้วก็กะทิค่ะ มือใหม่เนี่ยก็ทำได้ง่ายๆไม่ได้มีความซับซ้อนใดๆในสูตรนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ